ปังไม่ไหวอุ๋งอิ๋งถูกเชิญไปออกอีกสี่รายการดังระดับประเทศ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงความแรงความปังของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับสาวน้อยเสียงดี เสียงมีเอกลักษณ์คนนี้อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกสาวบุญธรรมของบอสโจยมนินทร์ผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ซึ่งหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อกลางเดือนมกราคม หรือว่าต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้กลายเป็นดาวรุ่งประจำวงการหมอลำเลยค่ะ ซึ่งความโด่งดังนะคะก็มากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังจนขนาดที่ว่ามีรายการหลายรายการนะคะ เชิญให้น้องอิ๋งไปออกรายการทีวีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายการโจ๊กตัดโจ๊ก รายการซูเปอร์มัมรายการซูเปอร์เทนนะคะ ซึ่งทั้งสามรายการนี้ก็ได้ถูก on air ลงไปแล้วในช่อง Workpoint นะคะ อยากทราบว่ามีใครได้รับชมน้องอิ๋งผ่านทางทีวีบ้างไหมคะ และอีกไม่นานนะคะ ทุกคนจะได้รับชมน้องอิ๋งและบอสโจผ่านทางช่องทาง Workpoint ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีสี่รายการแล้วนะคะที่ได้เชิญให้น้องอิงและบอสโจเข้าร่วมรายการ ซึ่งตอนนี้นะคะก็รอวันถ่ายทำรายการอยู่ ก็จะมีรายการหนึ่งนะคะ ปากสว่าง สอง รายการซุปเปอร์มัมแสดงว่าบอสโจและน้องอิงจะได้ไปออกรายการซุปเปอร์มัมเป็นครั้งที่สองค่ะ สาม รายการคุณพระช่วย ซึ่งรายการนี้นะคะก็มีมานานแล้วเป็นรายการที่โด่งดังมากๆ และรายการที่สี่นะคะ นั่นก็คือรายการไม่หมดหนี้เสียงโชคค่ะ ซึ่งแอดคิดว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักรายการไม่หมดหนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่ามีแต่รายการดังๆทั้งนั้นนะคะ โดยเฉพาะคุณพระช่วยแล้วก็ซุปเปอร์มัมไม่หมดหนี้เป็นรายการที่โด่งดังแล้วก็มีมานานแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าโด่งดังและปังมากๆทั้งพ่อและลูกเลยนะคะ ก็ต้องขอฝากทุกคนนะคะ รอติดตามทั้งสี่รายการที่บอสโจและน้องอิง จะได้ไปร่วมรายการและเราจะได้เห็นน้องอิงกับบอสโจผ่านรายการทีวีแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งรายการหลักๆเลย ที่มีบอสโจยมนินทร์หัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และน้องอิงนะคะ เข้าร่วมรายการอยู่แล้วนั่นก็คือรายการหมอลำไอดอลค่ะ ซึ่งเป็นรายการใหม่จากทางช่อง Workpoint นะคะ เพื่อเฟ้นหานักร้องเสียงดีนะคะ เข้าสู่วงหมอลำชั้นนำระดับประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงระเบียบวาทศิลป์นะคะ และอีกอื่นๆนะคะ ก็จะมีอีกหลายวงเลยทีเดียว ก็ขอฝากทุกคนรอติดตามบอสโจและน้องอิงทางช่อง Workpoint นะคะ ผลงานทางทีวีเนี่ยก็น่าจะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าบอสโจและน้องอิงก็เคยไปออกรายการทีวี ออกรายการทางช่อง Workpoint มาหลายรายการแล้วนะคะ ก็ต้องขอฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วย support สองพ่อลูกนี้ด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ